สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ คลิปนี้ต้องฟังครับก่อนสิ้นสุดบทเฉพาะกาล ฌกส.อสมโอกาสดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ วันนี้มีคลิปจากท่านนายกสมาคมฌกส.อสมแห่งประเทศไทยนะครับ ท่านจะมาอธิบายให้ฟังว่าก่อนสิ้นสุดบทเฉพาะกาล อสมที่สมัครสมาชิกจะ ได้รับ ผลดีอย่างไรและ จะใช้หลักเกณฑ์ใหม่อย่างไรนะครับ ลองติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เชิญชมครับ
ดีครับท่านสมาชิก สาชาปนกิจสงเคราะห์ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทย และพี่น้องอสมทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคม วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ คือวันสุดท้าย ของบทเฉพาะกาล นะครับซึ่งมีผลบังคับ ของข้อบังคับ ของสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์อสมแห่งประเทศไทย มีผลอย่างไร ผมขออนุญาต นำเสนอหรือเชิญชวนพี่น้องอสม ให้ทราบดังนี้นะครับว่า ถ้าบทเฉพาะกาลมีผล หรือหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ ความหมายคือ ถ้าท่านสมัครสมาชิกก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ท่านจะไม่ต้องเสีย ค่าสมัคร หนึ่งร้อย บาท ที่สำคัญคือ ไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ทันทีที่ใบสมัครของท่าน ที่สมบูรณ์แล้วนะครับมาถึงสมาคม ท่านก็จะมีสภาพ หรือความเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์ หมายถึงว่าถึงแม้ท่านจะยังไม่ถูกหักเงิน นะครับแต่ถ้าท่านเสียชีวิตในช่วงดังกล่าว ท่านจะได้รับเงินทายาทของท่านจะได้รับเงินสงเคราะห์ตามจำนวนสมาชิกที่เรามีอยู่ ซึ่งท่านก็ทราบดีนะครับว่าในเดือนกันยาที่ผ่านมานะครับที่เราจ่ายกันเดือนตุลานั้น เราจะทายาทจะได้ถึง สามหมื่นสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับต่อราย นะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าท่านสมัครหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คืออันที่หนึ่งแน่นอน ท่านต้องเสียค่าสมัครหนึ่งร้อยบาท นะครับ ประการที่สองที่ต่างไปก็คือท่านจะต้องมีใบรับรองแพทย์ ที่ได้ที่ออกโดยหน่วยบริการของรัฐเท่านั้น สุดท้ายเลยครับที่สำคัญและผมเป็นห่วงมากก็คือ ถึงแม้ว่าใบสมัครของท่านมาถึงสมาคมแล้ว ท่านยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ จนกว่ากรรมการจะมีมติรับรอง และต้องหลังจากมีมติรับรองแล้วครบ สามสิบ วัน ถึงจะเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์ อันนี้นะครับสำคัญมาก ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าท่านสมัครวันที่หนึ่งนะครับ ธันวาคม คือหลังวันที่ยี่สิบเจ็ด กรรมการจะประชุมทุกวันที่ห้า สมมุติว่าเดือนธันวาประชุม เดือนธันวาคม กรรมการประชุมวันที่ห้า ท่านก็จะถูกเข้าไปให้กรรมการรับรอง พอวันที่ห้าท่านผ่านการรับรองแล้ว ท่านจะเป็นสมาชิกโดยสมบูรณ์ก็คือวันที่ห้ามกราคมนะครับ ความหมายก็คือถ้าท่านเสียชีวิตก่อนถึงวันที่ห้ามกราคม ทายาทของท่านจะไม่ได้สิทธิ์ใดๆเลย เพราะความเป็นสมาชิกของท่านยังไม่สมบูรณ์ อันนี้นะครับ ที่ผมในฐานะนายกสมาคมรู้สึกเป็นห่วงมาก ซึ่งก็เสียดาย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้เกิดเหตุ ต้องรีบสมัครนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ การสมัครก็ง่ายนิดเดียวครับ ใบสมัครสามารถโหลดได้นะครับ โดยให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ ที่อยู่ที่ที่ท่านสังกัดอยู่นะครับ ช่วยโหลดให้แล้วท่านก็เขียนใบสมัคร กับอีกใบหนึ่งก็คือใบยินยอมให้ธนาคารธกสหักเงินนะครับ ใบสมัครให้มีพยานเซ็นรับรองแล้วก็ส่งมาที่สมาคม ส่วนใบยินยอมให้หักเงินส่งที่ธกสสาขาที่ท่านเปิดบัญชีอยู่นะครับ แค่นี้ฮะก็เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าหลังวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ถึงแม้ว่ากระบวนการสมัครจะคล้ายๆกัน แต่ความเป็นสมาชิกของท่านจะต้องรอให้กรรมการรับรอง และหลังจากกรรมการรับรองแล้ว สามสิบ วัน ถึงจะมีผล ผมขออนุญาตสรุปว่า แปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ย เรามีความก้าวหน้าในการดำเนินการสมาคมของเราอย่างไรบ้าง เราเริ่มหักเงินพวกเราตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ พี่น้องครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะ เวลาแค่แปดเดือนจนถึงเดือนตุลา เราสามารถจ่ายเงินสงเคราะห์ให้กับทายาทไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ ยอดเนี่ยนะครับ ประมาณ หกร้อยเก้าสิบห้า ล้าน ซึ่งถือว่าเยอะนะครับ เยอะอย่างที่ผมเองก็ยังรู้สึกคาดไม่ถึง ทีนี้ถามว่าเงินพอไปถึงทายาทแล้วมีประโยชน์อย่างไรบ้าง พี่น้องครับ ผมได้ลงพื้นที่หลายพื้นที่ พบว่าเงินส่วนใหญ่ที่ทายาทได้รับนี่นะครับ ประการแรกเลยที่เราเจอมากที่สุดก็คือเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกหลาน ของสมาชิก อันนี้มีมีคนใช้เป็นทุนการศึกษาเยอะ ความหมายคือ ทายาทของท่านหรือลูกหลานของท่านจะได้เรียนต่อ ถึงแม้ท่านจะเสียชีวิตไปแล้ว ท่านเป็นกำลังหลักของครอบครัวเสียชีวิตทำให้ทางบ้านขาดรายได้ แต่ทายาทยังได้เรียนต่อ อันนี้ผมว่าสำคัญ ประการที่สองก็คือทายาทหลายท่านนำเงินเหล่านี้ ไปประกอบอาชีพครับ สามารถเอาไปเป็นต้นทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก ประการที่สามที่เราพบมากก็คือ เงินที่ทายาทเราไปนั้น เป็นเงินที่ใช้ในการเขาเรียกว่า เอาไปเป็นค่าครองชีพ นะครับ ของคนในครอบครัว งั้นพี่น้องอสมครับ นอกจากช่วงที่ท่านมีชีวิตแล้วท่านได้เสียสละ ให้กับสังคมโดยเฉพาะวงการสาธารณสุข แต่พอท่านเสียชีวิตลง ท่านก็ยังทำคุณงามความดีให้กับลูกหลานของท่าน สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผมอยากให้ท่านอย่าลืมนะฮะ ว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งเหลือ ยี่สิบสาม วันเท่านั้น นะครับ บทเฉพาะกาลก็จะหมดอายุแล้ว ก็จะครบแล้ว ท่านต้องรีบสมัครนะครับ วันนี้เรามีสมาชิก ที่ได้รับใบสมัครแล้วนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่น กว่า นะครับ ที่มีใบสมัครที่เราตรวจสอบแล้วนะครับ และเดือนตุลานี้ นะครับ จะมี สมาชิก ที่ถือว่ารับรองแล้วนะครับ ก็จะประมาณ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น กว่าคน นะครับ หมายความว่าในเดือนหน้า ถ้าเสียชีวิตหนึ่งคน ทายาทจะได้ เงินสงเคราะห์ประมาณ สามแสนแปดหมื่น กว่าคนกว่าบาท อันนี้คือ สิ่งที่เป็นความก้าวหน้าของสมาคม ล่าสุดครับ ทราบว่าใบสมัครเนี่ยมาถึงสมาคมร่วม แปดแสน แล้วนะครับ อันนี้ก็อยากจะนำเรียนว่าใครที่ยังไม่สมัครนะครับ เหลือเวลา ยี่สิบสาม วันนะครับ ต้องรีบแล้วนะครับ ทีนี้วันสุดท้ายคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราจะใช้ประทับตาของไปรษณีย์ ในการส่งใบสมัครของท่าน มาที่สมาคมเท่านั้นนะครับ ถ้า มาหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใบประทับตาหลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถือว่าท่านไม่เข้าเกณฑ์ ที่จะ ได้รับการยกเว้นตามบทเฉพาะกาลนะครับ ก็ขออนุญาต นำเรียนกับพี่น้องอสมทุกท่าน
ครับก็เป็นโอกาสดีๆอีกโอกาสหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องอสมที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก ฌกส.อสมนะครับรีบสมัครเลยนะครับ พี่น้องอสมครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และหากว่าท่าน อยากให้หมอชาติได้เล่าเรื่องอะไร อยากให้หมอชาติมาคุยเรื่องอะไร เขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง และเป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับ ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ